ยังงงว่าแหม ไอ้นายกมาจากไหนเนี่ย นายกมันโป่ง
ถ่ายวิดีโอป่ะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
น่าจะถ่ายวิดีโอใช่
นั่งเก่งเลยเหรอเออ ประสบการณ์เรียกประสบการณ์
เนี่ยมากับโพธารามทุกปีจะได้
เดี๋ยวคราวหน้าโพธารามเชิญ
เชิญใหม่
ลูกเกดบอกไม่มาแล้ว
3-4 ครั้ง
ตะรวยนะตรงนี้
ปีหน้าปีหน้า
ลูกเกดไปยืนข้างในนู่นเลย เชิญนายกค่ะเชิญนายกข้างในเลยค่ะ
เอาเนี่ยนายกคนนั้นก็อยู่แล้ว
นายกเข้าไปหน่อยค่ะ
ผู้ช่วยเข้าไปค่ะ
อยากเห็นป้ายโรตารี่เยอะๆหน่อย
ไปไหนล่ะไปไหน
พี่ตำนานเข้าเลยค่ะ
ไปค่ะมอบเลยมอบเลย
ลุงยิ้มนี่หมายความว่าไงคะเนี่ย
เอาผู้ช่วยไหม
ไปข้างหลังดีกว่า
เปิดไฟหน่อย
ป้ายที่เราชูข้างหลังนี่ค่ะ
ใช่ใช่
เปิดไฟหน่อย
ใช่
แต่อ้อมข้างหลัง
ใช่ แล้วก็ยก